ใครที่ใส่หน้ากากอนามัย เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้อยู่ห้ามใส่เด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ปัจจุบันหน้ากากอนามัยเป็นของที่ขาดไม่ได้ในยุค New Normal แบบนี้นะครับ แล้วหน้ากากอนามัยที่ได้รับความนิยมสูงมากในช่วงหลังก็คือหน้ากากอนามัยแบบ เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้ เพราะว่ามีดีไซน์ที่สวย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้ผิดอยู่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถติดโควิดได้ง่ายขึ้นครับ แล้วนี่คือ สาม ข้อห้ามก่อนใส่หน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ ครับ หนึ่ง มีคุณหมอออกมาโพสต์เตือนครับว่าหน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้มีอายุการใช้งานที่สั้นมาก เพราะมันถูกออกแบบมาให้ใช้วันต่อวันหรือ daily use นะครับ แปลว่ามันสามารถป้องกันไวรัสได้แค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้นเอง หลังจากที่หยิบออกจากซองมาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ใช้หน้ากากอนามัยแบบนี้ซ้ำๆหลายๆวันนะครับ นั่นจะทำให้คุณมีโอกาสติดโควิดได้ง่ายขึ้นครับ เพราะฉะนั้นห้ามใส่เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ สอง พับผิดวิธีก็เสี่ยงติดโควิดครับคนส่วนใหญ่ที่ใส่ เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้ครับ เวลาหยิบออกจากซองมามันจะเป็นแบบนี้ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพับก็จะพับคืนกลับไปเหมือนที่หยิบออกมาจากซอง ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะครับ วิธีพับที่ถูกต้องของ เค เอฟ เก้าสิบสี่ เวลาที่คุณถอดออกมาแล้วจะใช้ต่อก็คือการพับครึ่งนะครับ พับครึ่งก็คือให้พับแบบนี้ นะครับ ให้มันเท่ากันทั้งซ้ายและขวา เสร็จแล้วกดลงไปมันจะพอดีกับร่องจมูก เสร็จแล้วพับอีกครึ่งนึงครับ ก็จะได้ขนาดที่เล็ก แล้วก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ด้านในที่เป็นสีขาวที่เอาไว้โดนกับหน้าเราอะครับ จะไม่สัมผัสกับสีดำที่เป็นภายนอก ซึ่งมันอาจจะปนเปื้อนกับเชื้อโรคได้ และ สาม หน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้เป็นกระดาษครับ ซึ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนทำให้เมื่อโดนฝนเนี่ยครับ แล้วมันเปียกเนี่ย มันมีโอกาสที่จะติดเชื้อโรค หรือลดทอนประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝนตกหรือหน้ากากเปียกชื้น ให้เปลี่ยนทันทีนะครับ ห้ามใช้ซ้ำ เท่านี้คุณก็สามารถใส่หน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ ได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักและเพื่อนๆของคุณรู้วิธีการใส่หน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ ที่ถูกต้องนะครับ ไหนใครเคยใส่ผิดวิธีกันบ้าง คอมเมนต์ทิ้งไว้บอกกันหน่อยนะฮะ